ก็ขอสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาที่คลองหนึ่ง วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ ทุกคนเขาก็ไปทำงานกัน <laughs> ส่วนเราก็จะมาตกปลาเพราะว่าวันนี้เราเป็นเสาร์หยุดนะครับ หมายวันนี้มาหมายแรกก็ จะอยู่ตรงสะพานขาวนะครับ ตรงข้ามกับตลาดฝั่งสะพานขาวนะครับ ก็มาลองดูกันว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ไปดูกัน ไป อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในวันนี้ มา มาดูอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นปลากระเบนนะครับ เห็นเหยื่อปลากระเบนอยู่ในบ้านนะครับ มีตั้งนานแล้วล่ะ แต่ไม่ได้เอาออกมาใช้สักทีนะครับ มาเลยมาลองดูกัน ส่วนคันนะครับก็จะเป็นคัน blazon เวท หกสิบสี่ นะครับ รอกก็จะเป็น steez hlc นะครับ รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง มาดูกัน จะได้ตัวไหม Let's go ตอนแรกก็มาตอนบ่าย ตอนเย็น ปลามันก็ไม่กัด ก็เลยเปลี่ยนใจลองมาดูตอนเช้าดู ไม่ค่อยได้มาเป็นที่แรกตอนเช้านะ แต่วันนี้คนออกมายิงปลาเยอะมากเลย มากันเป็นสิบกว่าคน เขามายิงปลา <laughs> ตรงนี้ ก็สวยนะ หมายที่นี่สวย สวยทุกที่ น่าจะมีปลาอยู่ทุกที่แหละ แต่มันไม่ค่อยกัดอ่ะ ตอนแรกๆ ตอนแรกๆที่ผมมา มาถึงตอนสี่โมงเย็นนะ สี่โมงเย็นปลาไม่กัดเลย แต่มันไปกัดอีกทีก็ประมาณ เกือบค่ำๆอ่ะ ประมาณห้าโมงจะหกโมงเย็นอ่ะ ก็เลยคิดว่าเช้าๆน่าจะมีตัว ไปลองมาดูตอนเช้า กลับมาหมายประจำนะครับ หมายประจำของเราดีกว่า ตรงนี้ยังไว้ใจได้มากกว่า มาลองดูกันว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่า หมายประจำเลยนะเนี่ย แต่เหมือนจะมีคนมาตกแล้วอะ โอ้โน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  โอ้โนโอ้โห มีคนยืนตำแหน่ง เพียบ โอ้โห มีผักอันนี้ด้วย เอาไงอะ เอาไงฉันอะ ปลาช่อนคลองหนึ่งมันแค่เขี่ยน้ำไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เข้ามาอยู่ในโหมดของการ ต้องทอยเหยื่อแบบ ต้องลากแบบเนียนๆแล้วอ่ะ เฮ้ย มีตัวขึ้นมากัดอ่ะ อะไรอ่ะ ตามหาปลาคลองหนึ่งนะครับ อุ้ย กัดอยู่ โดนดิอย่างเงี้ย เอ้ย ยังได้ตัวอยู่ ตัวเล็กมากนะครับ หนึ่งแต้มของเรา จังหวะวัด ต้องดูดีๆนะครับ ต้องวัดแบบให้ เลียดดินมาเลยนะ วัดสูงไม่ได้นะ รถเยอะนะครับ คนเขาจะไปทำงานกันอยู่ แต้มแรกนี่คอยลงไป แล้วก็ลากเบาๆผ่าน ผ่านอะไรนะ ผ่าน ผ่านถุงพลาสติกนะ <laughs> ก็ผ่านถุงพลาสติกยังมีตัวอยู่ มันปลาเขานอนนะเขาไม่ค่อยไล่อ่ะ เหมือนนอนหลบอะไรสักอย่างอ่ะ ต้อง ต้องหาตัวให้เจอก็คือต้องลากผ่านจริงๆ ตัวเงินตัวทองเยอะอะช่วงนี้เยอะมากด้วย ไม่รู้เขามาจากไหน เราก็สปีดไปเรื่อยๆนะครับกอมา จังหวะวัด จังหวะวัดนะครับ แนะนำนะครับ เพราะว่ามันติดข้างถนนและรถเยอะด้วย ต้องกดไปคันแล้วก็วัดนะกัดอีกแล้วเฮ้ย แล้วโดนอีกเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เอาหลุดเหรอ เอาเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ เอาปลาหลุดแล้วโอ้ โอ้ แต่มันเกี่ยวสายไฟอ่ะหลุดเฉย เบรกลื่นไปว่า เอาให้แม็กเอาให้แม็กเฮ้ยแสดงว่ามีตัววะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องหาให้เจอนะครับหาให้เจอ อันนี้เขาเพิ่งลอกนะน่าจะโดนอยู่นะน่าจะโดน ลอกเมื่อวานเนาะ มันนอนอยู่ตรงสายไฟอ่ะ อีกแล้ว พอเกี่ยวกิ่งไม้แล้วเกี่ยวดีจังเลย พอเกี่ยวกิ่งไม้แล้วเกี่ยวดีดี เอา อีกที่หนึ่งที่แนะนำปากท่อแบบนี้นะนะเห็นนะเห็นปากท่อแบบนี้ไหม อันเนี้ยก็เป็นที่แนะนำนะ มีปลาวิ่งออกไปแล้ว เฮ้ยกัดด้วย แต่ตัวเล็กมากเลย หมายเด็ด โอ้ ตรงนี้มีก้านมะพร้าวนะ เฮ้ยกัดจริงด้วย รับผ่านก้านมะพร้าวบอกแล้วไง โอ้โหถุย เฮ้ย ตัวยังใหญ่อะ เอ้ย ตัวใหญ่มากเลย มันถุย เฮ้ย หมายนี้ โดนกัดค่อนข้างบ่อยนะหมายนี้นะ แต่ไม่ค่อยได้ตัวประมาณนะหมายเนี้ยกัดแรงกัดค่อยเฮ้ยทำไมน้ำวันนี้น้ำเสีย เหมือนน้ำมันขุ่นๆเฮ้ยกัดนะเห็นปะ กัดฟองแตกเลย ไม่โดน เพราะว่ามันวิ่งเข้าท่อแล้ว เฮ้ย อยากจะรู้ว่าอันนี้คืออะไร มันใช่ปลาหรือเปล่าเหอะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ปลา กัดแล้ววิ่งมุดเข้าท่อเลย ฟองน้ำมันวิ่งเข้าท่อ ติดฟิชชิ่งคลองหนึ่ง อืมกัดนะครับ เอ้ย โอ้ วัดโดนเกี่ยวไว้ โอ้ อะไรของฉัน <laughs> ผมว่าแล้วมันโดนกิ่งไม้ เฮ้ยน่าจะใหญ่เลยนั่นน่ะ เอ้ย ก็ขอสรุปผลประกอบการของวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ปลามาแค่ตัวเดียวเอง ปลากัดอยู่สี่ทีนะครับ ปลาโคตรกัดยากเลยบอกตรงๆวันนี้นะฮะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะ ตกปลาอยู่ที่สามชั่วโมงครึ่งแล้วออกมาตั้งแต่หกโมงเช้า ได้ปลาน้อยมากเลยวันนี้ได้ตัวเดียวเอง <laughs> นะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้าๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ